เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ข่าวดีนะคะ นบข.นัดประชุม ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินช่วยเหลือชาวนาจ่ายตกค้างไร่ละ หนึ่งพัน บาท เช็คเงินช่วยเหลือชาวนาปีผลิต หกสี่ทับหกห้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทด่วนนะคะ ยังมีคนตกค้าง สุเทพคงมาก นายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยแจ้งข่าวดี นัดประชุม ยี่สิบเจ็ด เมษายน จ่ายชาวนาตกค้างนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อัปเดตความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดได้รับเงิน สองหมื่น บาท วงเงินกว่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง บาทนะคะ จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหก ล้านราย และเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ บัญชีธกสล่าสุดนะคะ มีความคืบหน้าตามลำดับนั้น ล่าสุดยังมีเกษตรกรตกค้างจากงบประมาณสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการไม่เพียงพอ นายสุเทพคงมาก นายกกิตติมศักดิ์ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ได้อัปเดตว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ จะมีมติที่จะโยกเงินงบประมาณใช้เงินในโครงการประกันรายได้ ซึ่งปัจจุบันเหลือเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท มาจ่ายในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า หรือที่เราเรียกกันว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ จากเงินที่ไม่พอได้ตั้งข้อสงสัย จึงได้สอบถามทางธกส.ซึ่งได้ชี้แจงว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีการแยกครอบครัว ก็มองว่าไม่ถูกต้อง มาขยายครัวเรือนเพิ่มไม่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะต้องตอบคำถาม ที่เคยถามอยู่หลายๆครั้ง ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกร จะต้องปิดตั้งแต่การตั้งงบประมาณแล้ว พื้นที่เท่าเดิมแต่ครัวเรือนไม่แยก จากที่นาเดิมมี สี่สิบ ไร่ ก็ไปแยกกำหนดแบ่งคนละ สิบถึงยี่สิบ ไร่ เพราะกำหนดการให้เงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ซึ่งเป็นช่องทางที่ไม่ชอบธรรม พวกเราในกรรมการนบข.สงสัยหลายคน แต่เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป นี่คืออัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ นบข.นัดประชุม ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เงินช่วยเหลือชาวนาจ่ายสำหรับคนที่ยังตกค้างอยู่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากมีการอัปเดตความคืบหน้าแอดจะนำมาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยได้รับทราบต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะคะ